สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา Review กระเป๋านะคะ รุ่นกระเป๋าเป้ Chorus and Vocal รุ่น CV005 นะคะ ถ้าได้เห็นก็คือจะมีสีสี ตามนี้เลย ส่วนข้างในของกระเป๋านะคะ จะเย็บด้วยซับในอย่างดี
꿈처럼 사라져가고 해가 뜨고 또 해가 뜬다. 오늘 날씨도 참 내 맘과 같나 봐. 흐렸다 말다 눈물이 났다. 아무렇지 않은 척
แล้วก็หนังที่ใช้จะฟอร์มตัวอย่างดีเป็นหนังเทียมคุณภาพเกรด A นะคะ
I wanna be with you, but I will pray for you, baby. Never ever
นะคะ แล้วอันนี้ก็คือ ที่เห็นคือใส่แพ็คได้สบายๆ ขนาดใหญ่เสร็จ แต่ว่า A4 เนี่ยอย่างที่เห็นว่าจะต้องชนนิดนึงชนพอดีค่ะ แต่ยังสามารถใส่ได้สมุดเยอะแยะ
눈을 감았다가 또 보면 꿈이었기를 빌고 빌다가 지쳐서 다시 잠들어 자꾸 자꾸 똑같은 악몽 헤어나오지를 못해. 눈을 감았다가 또 보면 꿈이었기를 빌고 빌다가 지쳐서 잠이 들다 다시 또 똑같이 반복돼.
รุ่นนี้น่ารักมากๆเลย แล้วก็เราออกแบบโดยเฉพาะค่ะ เป็นงานที่ผลิตเอง ในประเทศไทยไม่ใช่งานจาก งาน
I wanna be with you, but I will pray for you, baby. Never ever
เองอย่างดีค่ะ ยังไงก็สนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ รายละเอียดและราคา
네 이름을 또 Never ever 숨으면 안 돼. Never ever 떠나지 마요. 숨도 쉬지 못해 너 없인 1분 1초라도.